ทีมหมอนทองวิทยานะครับ ไม่พูดไม่ได้จริงๆ <coughs> พอดูข่าวที่มันเป็นไวรัลมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปดูสกู๊ปนะครับ ก็ได้เห็นความรักของครู ท่านหนึ่งนะครับ ครูสกล ที่ ปั้น นักเรียน ปั้นนักเตะนะครับ เป็น สู่ระดับทีมชาติหลายคนแหละ ก็ วันนี้หมอนทองก็จะเข้าชิงกับชัยนาทนะครับ ในเวลา 4:15 4 โมงเย็น ของวันนี้นะครับ ถ่ายทอดสดโดยช่อง 7hd ฟุตบอล7สี บอล7คนนะครับ ก็ เอาใจช่วยทุกทีมแล้วกัน แต่ว่าวันนี้อยากพูด ถึงครูสกลที่ ทุ่มเท ให้กับเยาวชนไทยนะครับ ให้กับน้องๆที่พอรู้สตอรี่ว่าแต่ละคนเนี่ยมาจาก บางคนก็มาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่อาจารย์สกลก็เหมือน ใช้คำพูดว่าหล่อหลอมเศษกระจกอะ เศษแก้วเศษอะไรให้มันเป็น รูปเป็นร่างเป็นก้อนเดียวกันนะครับ คำพูดของอาจารย์แล้วก็ความตั้งใจที่ อาจารย์ก็ เคยอยู่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็ไป สร้างผลงานให้สุรศักดิ์ได้แชมป์ นะครับ แล้วก็เกษียณมาก็ยังกลับมาทำ สิ่งที่รักสิ่งที่เป็น passion ของอาจารย์ก็คือฟุตบอลนะครับ กับโรงเรียนหมอนทองแล้วก็ มีคนมา เสนอขายรถ บรรทุกคันนี้ อาจารย์ก็ช่วยเขาซื้อเพราะว่าคนขายก็ เหมือนกับ ป่วยแล้วก็ มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของ คนที่เอามาขายอาจารย์ก็ช่วยซื้อซึ่งอาจารย์ชอบรถ ขนแนวนี้นะครับ คือมันไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้หรูหราอะไรแต่ว่ามันทำให้ คือให้เด็กๆอ่ะเหมือนกับ เริ่มสร้างความฝัน เริ่มสร้างความฝัน จาก จริงๆก็คือไม่ใช่จากศูนย์นะจากติดลบนะครับ จากติดลบแล้วก็เป็นเหมือนกับ ความสามัคคีอะ <coughs> ความสามัคคีของเด็กวัย16 17นะครับ แล้วก็ให้เขาเหมือน ได้มา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ สร้างอนาคต ร่วมกันนะครับ ก็ ประทับใจจริงๆ คือต้องไลฟ์เลย เพราะว่าเห็นเรื่องราวของหมอนทองเนี่ย มันสร้างแรงบันดาลใจมากอะให้กับการสร้างอะไรบางอย่างที่มันจะต้องทุ่มเท อาจารย์สกลน่ะ เป็นทั้ง ครูสอน เป็นทั้งคนขับรถ เป็นทั้งคนรวบรวม ความฝันของเด็กๆทุกคนนะครับ เด็กๆก็แบบ เหมือนกับเล่นเล่นเพื่อครู แล้วเขาไม่มีสตาร์ในทีม คือสามัคคีไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็อาจารย์ก็เหมือนกับพูดเรื่อง ว่าอย่าท้อ เพราะว่าลูกบอลเนี่ยมัน กลมๆอ่ะ ถ้ายิงนำไปก่อน อย่าท้ออย่าถอยให้อยู่นิ่งๆ ให้อยู่กับที่แล้วก็มองรอบๆ มองโอกาสที่จะ ทำประตู แล้วก็ไม่ถอยไม่ตั้งรับอ่ะ คือลุยอย่างเดียวใช้หัวใจ ก็จะเห็นว่าหมอนทองก็ ปราบยอดทีมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้กำลังใจทุกทีมแล้วกันทั้งคู่ชิงหมอนทองด้วยนะครับ ก็เป็นความฝันของเด็กๆ เพียงแต่ว่าหมอนทองมันมี เรื่องเล่าที่เราประทับใจนะครับ ทีมอื่นเราอาจจะไม่ได้ฟังมานะครับ ก็ ไปลุ้นกันอีกที ใครก็ได้นะครับ เด็กๆขอให้คนไทย ขอให้เด็กไทยมีคนช่วย สานฝันเขานะครับ คือคนไทยไม่แพ้ชาติใดอยู่แล้ว คือถ้าเราสามัคคีกันไม่มีทางแพ้นะครับ ก็ ขออนุญาตใช้ช่องทางนี้ ขออนุญาตใช้เรื่องราวของหมอนทอง มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ อยากทำดีอยากสู้นะครับ ก็อาจารย์สกลก็เป็นแรงบันดาลใจที่ ทำความดีเพื่อผู้อื่น คือแกใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นจริงๆ คือแก ต้องการให้ผู้อื่นสำเร็จ คือคนแบบเนี้ยผม ซาบซึ้งมากนะครับ คือแกไม่ได้มองตัวเอง ทำเพื่อลูกศิษย์จริงๆ ก็ ขอชื่นชมมาณที่นี้นะครับคารวะอาจารย์แล้วก็ ลูกศิษย์ทุกคนที่ตั้งใจ ทำเพื่ออาจารย์แล้วก็เพื่อความฝันของตัวเองด้วยนะครับ ก็ต่อไปไม่รู้หมอนทองวิทยาจะไปถึงขั้นไหนก็ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกัน ก็จะเชียร์อยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวจะหา ช่องทางที่จะ เข้าไปช่วยสนับสนุนเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ เป็นเรื่องราวดีๆในเช้าวันเสาร์ วันนี้ 4:15 ก็ ต้องดูอย่างเดียวอะนะครับบอล7สีช่อง7ด้วยก็ เพิ่งรู้ว่าช่อง7ก็ทำรายการนี้มาตลอดสร้างเยาวชนนะครับนี่แหละก็เป็น พื้นฐานของ กีฬาที่คนไทยก็เชียร์นะครับฟุตบอลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับก็ สวัสดีคุณจ๊ะจ๋าดารานะครับ ก็คงจะ จบแล้วในความที่เราประทับใจอยากถ่ายทอดเรื่องราวที่ หมอนทองวิทยากับรถ ขน ที่แบบไม่หรูหราแล้วก็มีครูที่รักเด็กมาก อย่างครูสกลนะครับ ขอบคุณทุกสปอนเซอร์ที่ช่วยสนับสนุนครูสกลทุกคนที่เห็นว่าครูสกลทำอะไรอยู่นะครับ ขอบคุณจริงๆก็ครับ ก็งั้นไม่รบกวนเวลาทุกท่านแล้วนะครับต้อง ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ หมอนทองวิทยา โชคดีมากๆที่มีครูสกลนะครับ ก็ และครูสกลก็โชคดีที่มีเด็กๆนะครับ ช่วยเสริมกันไปเรื่อยๆนะครับ มีความสุขมากครับสู้ๆครับ แล้วพบกัน หลังจาก แมตช์ แข่งเสร็จนะครับ 4:15 แข่งเสร็จไม่รู้กี่โมงเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกท่าน